อันนี้จะเป็น transfer แต่เราไม่ได้ transfer นะคะ แล้วก็จะตรงไปที่ immigration เลยนะคะ ตามไปว้าย Thank you. พี่เขาพูดไทยได้ด้วย <laughs> เขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนไทยอะ <laughs> หน้าเรามันบ่งบอกสินะ โอเค แล้วเราก็จะเข้าไป immigrate โอเค ตอนนี้นะคะเราออกมาแล้วนะคะ จากเอากระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้ว ออกมาจากประตูตรงนั้นนะคะ เอ้ย ฟ้า เอ้ย รองเท้าหลุด ฟ้ารองเท้าหลุด โอ เอ็ม จี รองเท้าหลุด โอ เอ็ม จี มาหลุดอะไรตอนนี้ อย่าเพิ่งหลุด โอ้ย แล้วก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปซื้อซิมนะคะ อ่า เราเอาเอาอันไหนดีคะ เออเอานี้แล้วกัน ไป Five day.
Five day.
Five days two? Yes. Passport. ตอนนี้อยู่บนแท็กซี่แล้วนะคะ ฟ้า
ว่าว่า
โผล่หน้าหน่อยสิ มองไม่เห็นเลยมืดมาก ค่ำแล้วนะคะ
อะไรกัน มันมืดแล้ว
โอเค มันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปโรงแรมกัน เจอกันที่โรงแรม โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม Hotel Relax ทู นะคะ ทุกคนดู ความ ไม่มีรองเท้ารองเท้าขาด เราก็เลยได้ใส่ slipper โรงแรมมานะคะ แล้วเราก็จะ เดินไปเพื่อที่จะไปซื้อ ลองไปซื้อรองเท้าแตะที่เซเว่น ตอนแรกบอกว่าจะถอยรองเท้าใหม่ดีไหม เพราะว่ารองเท้าอันนั้นก็ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นก็คือสามปีสี่ปี ทีนี้ก็บอกว่ามันยังใช้ได้อยู่ไม่ต้องถอยใหม่เปลืองตังค์
ยังไม่เชื่อ
แล้วเป็นไง เดินออกมาจาก สนามบินแขวก <laughs> ออกมาทั้งแผ่นเลยอ่ะ
นี่ไงบ้างเซเว่น
รองเท้าอ๋อนี่ไงเซเว่นไปเข้าเซเว่น จะมีรองเท้าแตะไหม มีถุงเท้า
เนี่ย
อ๋อ นี่ไงเจอแล้วรองเท้าแตะ
แล้วสีดำเนี่ย
เจ็ดสิบห้าประมาณเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าดอล มันมันไอ้นี่ป้ามันให้เลือกระหว่างเป็นแบบ สวมเข้าไปแล้วก็ แบบคีบอ่ะ นี่วิธีการเทียบของเราก็คือเทียบแบบนี้เลย ไม่ได้ อันนี้แหละได้ชัวร์ชัวร์ใหญ่มากโอเคได้ นี่เรามาซื้อ Easy Card ที่เซเว่นนะคะ เซเว่นนี้ไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะเท่าไหร่เลยอ่ะ เสียใจ เดี๋ยวเราจะไปที่ไทเป Main Station นะคะ จากโรงแรมเดินไปไทเป Main ประมาณสัก สี่ร้อย เมตรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ที่ซีเหมินกันทุกคน ประเด็นนะคือจะไปร้านรองเท้านะฮะ ร้านมันน่ากินเยอะมากเลย เราจะไปซื้อรองเท้าก่อนอันดับแรกเลยต้องไปซีเหมินนะคะ เปลี่ยนแผนกระทันหัน ไป ระหว่างรอคิวราเมงร้านนั้น เราก็จะมาชิมชีสมิล หลังจากที่ต่อคิวมายาวนานนะคะ ในซีเหมินติง ก็ได้เข้ามาแล้ว ที่ร้านนี้โตโตะราเมง ร้านนี้นะฮะ แนะนำว่าใครจะมาย่านซีเหมินติงนะคะ ก็ทำใจนิดนึง เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วยิ่งเป็นแบบสุดสัปดาห์ที่เรามาเนี่ยก็คือเย็นวันเสาร์ คนเยอะแบบสุดๆ ก็คือร้านทุกร้านต้องต่อคิวหมดเลย จริงๆวันนี้ยังไม่ได้กิน เอ่อ ร้านที่แบบชื่อดังนะ อย่างเช่นบะหมี่อาจงอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเราจะรีวิวร้านนี้ ตอโตะราเมงนะคะ อยู่ในย่านซีเหมินติงนี่แหละ ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอดู เส้นราเมงเขาจะเป็นเหมือน นี่คิดว่ามันมีความคล้ายกับเส้นหมี่เหลืองบ้านเราอะ แต่ว่ารสชาติก็ ก็โอเคนะ โอเคไหมคะ อันนั้นเป็นอะไรนะ แกงกะหรี่ โอเค เยี่ยม เยี่ยม แต่ว่านี้ยังไม่ได้ชิมเลยอะ เดี๋ยวลองชิมก่อน ทาโกยากิ มันจะร้อนไหมเนี่ย อืม ลูกไม่ใหญ่ กินง่าย แต่รสชาติก็คือทาโกยากิอะ ราเมงเขาก็น้ำเข้มข้นดีนะ แต่นี้ไม่ค่อยชอบ texture เส้นเท่าไหร่ รู้สึกมันเหมือนหมี่เหลือง ของบาร์เคอรี่จะสามร้อย สามร้อยยี่สิบ แล้วก็อันของเราสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ทาโกยากิร้อยสิบ รวมเป็นมื้อนี้หกร้อยแปดสิบเหรียญ อันนี้มันเรื่องความแบบน่าจะอยู่ในย่านแบบท่องเที่ยวนะ อยู่ซีเหมินเนาะ มันก็อาจจะแบบแพงนิดนึง เดี๋ยวเรากินเสร็จเราจะไปเดินเล่นกันไปซื้อรองเท้านะคะ ตามไปดูเลย ในที่สุดเราก็เจอ
最棒的 A B C Mart 就在西门店。
น่าจะมีแทบทุกยี่ห้อนะคะ Adidas ก็มี มีทุกอันแหละ เดี๋ยวเราไปดูรองเท้าก่อน ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณบี้บอกว่ามันเหมือนของเก่าลดสต็อก งั้นเราจะกลับไปซบอก Skechers ของเรา เจอแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ Go go โอ้ย อันนี้สวย น่ารักจัง อันนี้ก็น่ารัก
ก็ถามได้ครับวอล์ก
ไหนคะ
สวยเหมือนคล้ายของป้าเลยใช่
อืม สามพันสองร้อยเก้าสิบ
ไม่ต่างกันก็พอๆกัน
ก็ถ้าบ้านเราก็ประมาณสามพันห้า สามพันหก
อืม
เย่ ตอนนี้เราได้รองเท้าใหม่แล้วนะคะ ใส่ออกมาเลยจากร้าน
สี่หกจ้า
สี่พันกว่าบาท แต่ปัญหาก็คือฝนตก
ฝนตก
ก็เลยต้องมา Family Mart มาหาร่มนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าร่มกี่บาท
นี่แนวแถมเลยน่าใช้ดี
มันมีป้ายบอกไหมอ่ะ
ไม่เอาเนี่ยน่า
อ่า ไม่บอกอีกว่ากี่บาทเอา แล้วฉันจะรู้ไหม
ไม่เป็นไรก็ไปเซอร์ไพรส์ละ
ร้อยเก้าเก้า
เออก็ไปเซอร์ไพรส์แล้ว
เป็นไงคะ สาม สามร้อยเก้าสิบเก้า กับอีร้านตรงข้ามหนึ่งร้อยบาท
ไป
ไป เดี๋ยวเราขอปิดคลิปตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าฝนตกแล้วเราจะต้องรีบกลับไปเข้าโรงแรมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะ
บ๊ายบาย